ถ้าจะพูดถึงโรงเรียนที่มีกิจกรรมและนวัตกรรมที่โดดเด่นในจังหวัดกาฬสินธุ์ต้องมีชื่อนี้แน่นอน บึงสว่างวิทยาคม สพปกาฬสินธุ์เขต1เป็นโรงเรียนที่ฝึกเด็กทั้งภายในและภายนอกบ่มเพาะภายในจิตใจด้วยจิตศึกษา พัฒนาทักษะชีวิตด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จึงมีผู้คนหลากหลายมาเยี่ยมชมบรรยากาศและเยี่ยมชั้นเรียน
มาเยี่ย มบริบทในสภาพนี้และก็ จะเดินดูห้องเรียน เพราะว่าผอ.ไปเล่าให้หลายๆคนฟังว่าโรงเรียนนี้ห้องเรียนสะอาด จุดเด่นเขาอยู่ที่ห้องเรียน ห้องเรียนสะอาดสะอาดเด็กๆน่ารักนะคะ มีศักยภาพสูงให้โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนที่เป็นศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬ
หลังจากพบปะพูดคุยกับนักเรียนแล้วคณะก็ขึ้นไปเยี่ยมชมชั้นเรียน
อันนี้ดีใจมากนะลูกโรงเรียน ใช้นวัตกรรม ของมข ช่วงที่ครูทุกคนไปพัฒนาครูดมนี่ก็ยกมือสอนสาธิตการสอนให้เขาดูเลยไม่รู้เรื่องครูดมสอนอย่างเดียวเลย <laughs> พอสอนแล้วเขาก็ใส่ครูดมใหญ่เลยไม่ใช่ไม่ถูกไม่ดีตรงนั้น
จากนั้นก็เยี่ยมชมกิจกรรมจักรยานล้อเดียว
การทรงตัวของเด็กๆนะคะ
โอ้
ซึ่งโรงเรียนบึงสว่างนี้ใช้กิจกรรมนี้ ในเวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะสำหรับ เด็กๆชั้นอนุบาลเองนะคะก็เราก็ทำโครงงานนะเด็กเหล่านี้จะเป็นคนช่วยเก็บของให้นะคะ ใช่ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่
ต่อด้วยกิจกรรมเต้น cover dance ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด หลังจากนั้นคณะก็พูดถึงในมุมมองต่างๆ
สภาพภูมิเห็น บริบทนะครับ ความสะอาดสะอ้าน ประทับใจนะครับ
มีความประทับใจสีของโต๊ะเรียนของนักเรียน
นักเรียนมีความสะอาดสะอ้าน แล้วก็แววตามีความสุข
ครูครับก็ มีความเป็นกัลยาณมิตรครับ
เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ซึ่งได้เดินดูแล้ว ชื่นชมนะคะ
วันนี้รู้สึกประทับใจ และก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาณจุดนี้
นี่ได้มาเยี่ยมชมและมาทำเป็นคณะกรรมการ coaching ของผู้บริหารที่บรรจุใหม่ นะคะของได้ใช้สถานที่บึงสว่างวิทยาคม ซึ่งบึงสว่างวิทยาคมเนี่ยมีจุดเด่นอยู่เยอะมาก ทั้งในเรื่องวินัยเรื่องมีน้ำใจ ในเรื่องความสะอาด ในเรื่องของความบริบทความร่มรื่นโอเคสุดยอดแล้ว
นี่แหละ
ก็มาเข้ามาครั้งแรกก็ประทับใจนะครับประทับใจในกิจกรรมของนักเรียนนะครับรู้สึกว่าเขาจะมีความมั่นใจ นะครับมีแววตาที่มีความสุขในการทำกิจกรรมครับเยี่ยมมากครับครับ
วันนี้ที่บึงสว่างกับการพัฒนาผู้บริหารใหม่นะคะขอบคุณโรงเรียนบึงสว่างที่รักษาระบบวิถีด้วยความเข้มแข็งวันนี้ถูกสะท้อนจากผู้ศึกษาดูงานว่าครูเข้มแข็งที่สุดครูส่งผลให้โรงเรียนสะอาดครูส่งผลให้โรงเรียนร่มรื่นสวยงามและครูส่งเสริมให้แววตาของโรงเรียนมีความสุขขอบคุณมากค่ะ
บึงสว่างวิทยาคมเป็นโรงเรียนที่ทำให้ลูกสาวมีความสุขที่สุด ขนาดปิดเทอมก็ยังอยากจะมาหัดปั่นจักรยานเลยค่ะ
คุณค่าที่ทุกคนร่วมสร้างจะมอบความสุขระหว่างทางให้เสมอ และนี่คือเรื่องราวของบึงสว่างวิทยาคมในวันนี้ค่ะ